สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เหตุการณ์ปะทะกันของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายในรัฐสภาตุรกีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางต่อภาพลักษณ์และมาตรฐานทางการเมืองของประเทศ เหตุชุลมุนเกิดขึ้นระหว่างการประชุมเพื่อรับรองการสาบานตนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ภายหลังการปรับคณะรัฐมนตรีของประธานาธิบดีเรเจฟ ทายิป อาร์โดอัน โดยฝ่ายค้านพยายามขัดขวางกระบวนการดังกล่าวเนื่องจากมองว่าบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งมีบทบาททางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีนักการเมืองฝ่ายค้านในอดีต ความตึงเครียดสะสมจากประเด็นนี้นำไปสู่การโต้เถียงรุนแรง ก่อนจะลุกลามเป็นการผลักดันและแลกหมัดกันกลางห้องประชุมจนประธานสภาต้องสั่งพักการประชุมชั่วคราว ภายหลังเหตุการณ์คำถามสำคัญที่สังคมตั้งขึ้นคือสมาชิกสภาที่มีส่วนร่วมในการปะทะจะต้องเผชิญผลกระทบใดบ้าง ในทางกฎหมายสสของตุรกีมีเอกสิทธิ์คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งหมายความว่าการดำเนินคดีอาญาต่อพวกเขาในระหว่างดำรงตำแหน่งต้องผ่านกระบวนการยกเลิกภูมิคุ้มกันก่อนหากมีการพิจารณาว่ากระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดเช่นการทำร้ายร่างกายก็อาจมีการยื่นเรื่องต่อรัฐสภาเพื่อขอปลดเอกสิทธิ์และเปิดทางให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการต่อได้ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการรายงานว่ามีการเริ่มขั้นตอนดังกล่าวจากเหตุปะทะครั้งนี้ นอกจากประเด็นทางอาญาแล้วยังมีมาตรการทางวินัยภายในรัฐสภาซึ่งสามารถนำมาใช้กับสมาชิกที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมได้ไม่ว่าจะเป็นการตักเตือนอย่างเป็นทางการการตัดสิทธิการอภิปรายชั่วคราวหรือแม้แต่การพักการประชุมของสมาชิกบางรายทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานสภาและกลไกคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามแม้เหตุการณ์จะยุติลงด้วยการกลับเข้าสู่วาระการประชุมและการรับรองตำแหน่งตามขั้นตอนแต่แรงกระเพื่อมทางการเมืองยังคงดำเนินต่อไป